ครับสายทานศรัทธาของท่านยังไหลหลั่งไหลมาตลอดสายยังไม่ขาดสาย นี่แหละท่านพระอาจารย์ท่านบอกว่าทำความเมตตา ปราณีจะมีใครบังคับก็หาไม่หลั่งไหลมาเหมือนสายฝนอันชื่นใจจากฟากฟ้าสู่ลาลัยสู่แดนดิน ครับบุญกุศลนี้เรากินไม่รู้จักจบสิ้นนะครับติดตัวเราไปตลอดทุกภพทุกชาติ นะครับแต่ปัจจัยเงินทองสิ่งของที่เรามี นะครับถ้าหากภัยเกิดขึ้นมันก็ แตกสลายเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาแต่คุณความดีนี้ติดตัวพวกเราท่านทั้งหลายไปทุกท่านนะครับวันนี้ภูมิใจดีใจปลื้มใจ ที่ท่านทั้งหลาย ได้พร้อมใจกันมีศรัทธาประสาทะอย่างแรงกล้าพร้อมใจกันมากระทำบุญณวันนี้
ระวังโดนนะลูกเบาๆเบาๆ
ไม่ได้มันจะแตกเอาไว้นี่ก่อน